โอ้ เขาได้ปลามาบักอย่างหลายเด้อ ก็ได้พะโล้พะงาน นี่โตบักใหญ่ๆ ต้นตัวใหญ่จักโลนั่นสู
เจ็ดโลแปด
บ่พาเข้าเบ็ดสูขาด
เจ็ดโลแปด
กะละมังนี่จะมาเต็ม อันนี้มันปลา กะละมังนี่มันปลานิลแม่นบ่นี่ มันบักขนาดเด้อ ตัว ตัวบักใหญ่เลย ตัวส่ำนี้เนาะ เขาย่างขายน้อยเนาะ อันนี้มันปลาหยังเด้อ ปลายี่สกติ โอ้ ปลาตะเพียน
ไป
อันนี้มันปลาหยังนี่
ปลาจีน ตัวใหญ่ปลาจีน
บ่ นี่แม่ซุ่มหนังแดงๆ อันนี้ปลาจีนติ อันนั้นปลาจีน นี่ปลาไทย อันนี้ปลาลาว